ทำนี่มื้อนี้ กินข้าวว่ะ มื้อนี้ตั้งชื่อเลยมันมาเล่นทำ มันมาเล่นทำเนาะเอาไปกับผู้บ่าว รักก็ต้องรักให้เป็น นี่ เนาะโรงเรียนเนาะ รักให้เป็นคือได้บุญ สามารถกับต้องมาซื้อเนาะ
อาจารย์ก็บอกกินเขา เอาไม่หาซื้อกินเองเด้อ
เตรียมปากจะคว้าง
น้อยเดี๋ยวจำน้ำเหลือ
บอกว่า
เขามี
ยังกินเขาว่าเราเหรอ ยังกินเขาบอก
เขาเขาได้หมดมาไป
เป็นยังก็ใส่ว่ะมันไม่เสียงเออ
ข้าวเหนียวค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้ว
มาอ่านมา อ่านมา
มันมันเปลี่ยนทางมันมา
ไปอิ่มแล้ว
มันหมดแล้วมันหมดเหมือนกัน
เอาขอบบ่
นี่ใครนี่
จิ้มจิ้ม นี่นะ โอ้ยมุกกินให้อิ่มหน่อยนะ
กินเนื้อจุก
ดีครับเนี่ยตัว
ไม่ต้องยืมมาหาหน่อยแล้วเพ่
ไม่รู้
จ้า
แป้งวิ่งหาลอยเด้อเป้ พันหนึ่งนะเป้
จ้า
เป้กูกูสาม อาจารย์อาจารย์มึงนี่มึงนี่
มาเต้าไปนอนน้ำ
เก็บผู้ชายสบาย
บอย
เป็นยัง
นั่งตรงขามันอิ่ม
เป๋มันสอนมึงมาอีกแล้ว มันสิถาฟัง
เก็บข้อมูลลงขอมือไป
กับเบี้ยวกับเบี้ยว
จ๋าจ๋า
หลายอยู่
กินข้าวกันรอดแล้วจ๋าแมวโอ้ยนอน
ว่ากินแบบเซ็กซี่กัน
ว่าแบบขันหลานเลยเหรอ
นั่งมึงเนี่ย
ไม่ได้เด้
มุกกินให้อิ่มแล้ว
บ่เสีย
ผมยังกวนมูเนาะ
คือแล้วของมาว่าไม่น้ำกินได้มั้ยเนี่ย สูไปเอาน้ำล่างคุณนะมันเอาน้ำกินล่าง กินกินไข่ปะสูกินไข่ดูดเอามึงดูดไข่อะไรปะ กินปิ้งไก่บ่จ้ะ
กินไข่ไหม
ถ่ายแต่หนังหมาเหรอ ไม่ใช่ถ่ายแต่หนังหมา
น้ำค่ะน้ำน้ำขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรอดค่ะรอด
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ต้องก็ได้ น้ำไทยอร่อยดี